อย่าลืมเช็คสิทธิ์ ประกาศผลแล้วรับเงินสูงสุด 2,700 บาท กลุ่มนี้กลุ่มเดียวประกาศผลอุทธรณ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2566 ฟังรายละเอียดในคลิป นายพรชัย ธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โฆษกกระทรวงการคลัง ระบุหลังจากที่กระทรวงการคลังได้ประกาศผลลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2566 รอบอุทธรณ์ เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมานั้น ต่อมากระทรวงการคลังได้ตรวจสอบพบผลการพิจารณาคุณสมบัติด้านอสังหาริมทรัพย์ รอบอุทธรณ์ยังไม่สมบูรณ์ ดังนั้นนะคะ คณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม จึงได้มีการตรวจสอบอีกครั้ง และได้มีการประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มดังกล่าวเพิ่มเติมเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2566 และวันที่ 28 สิงหาคม 2566 และพบผู้ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติทั้งหมดจำนวน 1,830 ราย
และเพิ่มเติมอีก 114 ราย สำหรับผู้อุทธรณ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรวจสอบแล้วพบว่าผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติในรอบอุทธรณ์เพิ่มเติม ขอให้ท่านดำเนินการดังนี้ 1. ผู้ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติดำเนินการยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยเท่านั้น ด้วยจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนด้วย ซึ่งการให้บริการยืนยันตัวตนจะเป็นไปตามวันและเวลาทำการของธนาคาร 2. เมื่อยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถตรวจสอบสถานะการยืนยันตัวตนของตนเองผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ 3. ผู้ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อเป็นการเตรียมการรองรับการรับสิทธิสวัสดิการ โดยสามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับธนาคารใดก็ได้ การผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้ล่วงหน้าจะทำให้ผู้ได้รับสิทธิ์สามารถรับสิทธิสวัสดิการในกรณีที่ภาครัฐมีสวัสดิการที่จะโอนเข้าบัญชีในอนาคตได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว 4. ผู้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติรอบอุทธรณ์เพิ่มเติมทั้งสองรอบสามารถดำเนินการยืนยันตัวตนตามกรอบระยะเวลาที่กำหนด เพื่อเริ่มใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามที่กระทรวงการคลังกำหนด โดยมีรายละเอียด วันที่ยืนยันตัวตน วันเริ่มใช้และสิทธิย้อนหลัง ดังนี้ ผู้ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติรอบอุทธรณ์เพิ่มเติมที่ประกาศผลเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาดำเนินการยืนยันตัวตนภายในวันที่ 26 กรกฎาคม และตรวจสอบพบว่าผ่านการยืนยันตัวตน จะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2566 แต่หากผู้ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติ ยืนยันตัวตนหลังวันที่ 26 กรกฎาคม จะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามที่กระทรวงการคลังกำหนด โดยมีรายละเอียดวันที่ยืนยันตัวตน วันเริ่มใช้สิทธิ์ได้ และสิทธิ์ที่ได้ย้อนหลัง ดังนี้ ผู้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติรอบอุทธรณ์เพิ่มเติมที่ประกาศผลเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม และดำเนินการยืนยันตัวตนภายในวันที่ 28 สิงหาคม ถึง 26 กันยายน และตรวจสอบพบว่าผ่านการยืนยันตัวตน จะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 แต่หากผู้ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติ ยืนยันตัวตนหลังวันที่ 26 กันยายน จะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามที่กระทรวงการคลังกำหนด โดยมีรายละเอียดวันที่ยืนยันตัวตน วันเริ่มใช้สิทธิ์ได้ และสิทธิ์ที่ได้ย้อนหลัง ดังนี้ ทั้งนี้นะคะสำหรับวงเงินสิทธิสวัสดิการย้อนหลัง จะได้เฉพาะวงเงินในส่วนของการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านค้าธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น และร้านอื่นๆ ตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดจำนวน 300 บาทต่อคนต่อเดือนเท่านั้น และกรณีมีวงเงินคงเหลือจะไม่มีการสะสมไปในเดือนถัดไป
และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ